ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนแหละครับมานี่
วันเสาร์ที่เท่าไหร่มื้อนี้
ครับผมบอกกับ มื้อนี้บ่าวมะบ่อยู่ครับพบกับบ่าวเอกครับบ่าวเอกบ่าวนกครับ บ่าวเอกบ่าวนกนะครับมื้อนี้
จวดครับจวดจวดนี่
หยุดงานวันเสาร์
เจ้าพ่อเนื้อสดเจ้าพ่อเนื้อสดเนี่ยนี่ ขางัวทุกงานต้องมีเพิ่นครับ
หยุดงานหยุดงานวันเสาร์ครับหยุดงานวันเสาร์
บ่มีเพิ่นบ่ได้ดอกครับมื้อนี้
เรื่องของเรา
งานก็ปลูกแล้ว
จวดๆครับมื้อนี้โอ้ยเนื้อสดๆแหละครับเพิ่นขามื้อนี้พี่น้อง
ปันพูดครับปันพูดครับ
กำลังปันพูดอยู่ครับเนื้องัวสดๆอันนี้ตับครับตับสดๆครับเพิ่นให้แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตกใหม่ครับอาจจะมีแมงวันในจักหน่อยเนาะ
เกียร์ต้องกอดอยู่
โอ้ยเพีย แมงวันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพอดีกิน <laughs> พอดีกินแหละครับมื้อนี้แมงวันก็ได้ ตัวเป่งๆก้นมันๆ เอ้ย ครับ โอ้ยจูตับเหรอครับจักบาทพุ่น เป้งเข้าไปโอ้ยตักเหล่าขาวปาดข้อเบิดเท่านั้นแหละครับ ได้แหละ เอ้าได้ละ เจ้าของเคียงเจ้าของเคียงจุได้จักบาทครับจุได้จุได้จุได้ จุให้เพิ่นเบิ่งหน่อยครับ โอ้ยพุ่นละครับผม สนใจเนื้อสดก็สั่งน้ำเพิ่นละครับเบอร์โทรเท่าไหร่ครับหัวหน้าครับเบอร์โทรเท่าไหร่
094ครับ
094
756ครับ
756
3544ครับ
3544ครับสนใจเนื้อสดก็สั่งน้ำเพิ่นได้นะครับเด้อ
อีกเบอร์หนึ่ง
พี่น้องอีก
854223471
อันนั้นเบอร์ผู้ใหญ่บุญมาแล้วครับผมก็จะได้หนาวสไลด์แดงก็สั่งน้ำเพิ่นได้ครับ โอ้มื้อนี้ได้เนื้อสดๆครับพี่น้องเอา
เดี๋ยวก็ได้ซื้อพี่น้อง
เนื้อแซ่บๆครับมื้อนี้ อันนี้ทีมงานไอ้โซนทางตำบลน้ำแทงแหละครับ บัดสังทอเนาะเนี่ยเพิ่น คัดสรรมาอย่างดีครับมื้อนี้ อ่ะ ครับผมเดี๋ยวขอเวลากินเนื้อครับจะเข้าเด้อ ครับผม
หาเสตีนตกพื้น
ผ่าสตีนเพิ่นตกพื้นครับตอนนี้โอ้ยแสดงว่าเพิ่นเมาแล้ว ครับผมเนื้อสดๆครับเนื้อสดๆพี่น้องอ่ะ ปาดได้หัวหน้าหัวหน้าปาดได้ครับ
บ่ครับบ่เป็นนักปราชญ์
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่แม่นนักปราชญ์แสดงว่าเพิ่นเป็นนักซอยเอาซอยเบิ่งจักตอนใหญ่ๆนะ ซอยนะครับจะได้
เดี๋ยวจักวิวเลย
โอ้ย ขอแห้งเสียแห้งใจด้วยนะครับเด้อ
เอาเพียมาลงเลย
เพื่อนใหม่ครับ Facebook ใหม่ครับจักหมื่นวิวเนี่ยนะ
4 คูณ
เอาหลายครับผมโอ้ยซอยแบบลูกเต๋าเลยครับ4คูณ4มาแล้วครับเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มครับ
ยาฆ่าพยาธิครั่บ
นี ยาฆ่าพยาธิเนาะ
ยาเลี้ยงหาก
ยาเล็งฮากครับตัวนี้
ของแท้ครับพี่น้อง
สี่ยาก็40 150ครับรุ่นนี้
บ่หนีไผบ่หนีไผ
อาจสิ มีดีได้จักหน่อยครับมื้อนี้มีดีได้จักหน่อย
อ้าวมีดีอ้าวดีหยอดลง
มีดีนำ 40 150ครับมีดีได้จักหน่อยเนาะ อันนี้น้ำดื่มตาแมวครับเพิ่นสั่งมา สิว่าตาเสือดาวก็บ่แม่นเนาะเห็นอยู่ในหยังก็คลิป
เอา
TikTok เพิ่นเป็นน้ำดื่มตาแมว
มันสิขมปวด
อุ้ยลูกเต๋าครับลูกเต๋าครับ อ่ะ
ร้อยแล้วใส่มาใส่จานนะ
จุเบิ่งครับจักบาทครับหัวหน้าจุเบิ่งจุแซ่บๆพี่น้องเฮาเบิ่งนะ
หมวนใส่จะฆ่าโค้ง
โอ้ยกินแต่ข้าโค้งแล้ว
โอ้ยจุให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกแน่จักบาทเนาะเนื้อสดๆเนาะเนื้อสดบาทเฮาจุได้จุได้
เต็มที่แล้วมัน อ่ะเบิ่ง
อ้าวโอ้ย
แจว ขมๆมากันนะ
แจ่วขมๆครับโอ้ยแมงวันอาจสิหลายได้เนาะจักหน่อยเนาะ
เออคนซอยอ่ะ
ธรรมชาติบ้านเฮาตัว
ครับธรรมศาสตร์บ้านเฮานะครับ
ม่วนเลยคนซอยกัน
เนื้อไร้สารเคมีโอ้ยครับเบิดเท่านั้นแหละครับโอ้ย ของแท้ของแท้ของแท้ โอ้ยจุแซ่บๆใช่ละผู้ปาดบ่ได้เอาน้ำหมู่ผู้ปาดครับ
โอ้พัฒนาครับพี่น้อง
โอ้ยคักแท้ฮะใช่ละเนื้อจุไปใส่ละเนื้อจุ เนื้อจุบ้านเฮาไปใส่ละ
พัฒนาครับพัฒนาครับ
ข้าวนี้แล้วบ่เนื้อจุนึง
ว่านี่ฝนตกแห้งเหลือซ้ำนี่ละพัฒนา
โอ้ยบ่ได้จุนำเพิ่นซ้ำเพิ่นเอาไปขัวเบิดแล้วครับ
มาพี่น้องมา
อ้าวกันแต่หน้าครับตัวนี้
ตัวอีก
กันแต่หน้ากันแต่หน้าแล้วครับกันแต่หน้าโอ้ยของสดๆเนาะโอ้ ข้ามเป้งๆแล้วครับมื้อนี้โอ้ย
นี่พี่น้องตับ
แซ่บๆอุ้ย
นี่ว่าพะแยงเขียวตับ โอ้
ตับแถมผะแยงนะครับพี่น้อง
ตับครับแถวนี้ปอบบ่มีครับมีแต่คนครับกินตับครับ
เอ้า
แสดงว่าปลอดสารพิษบอกว่ามีแมลงมันมาตอม
ปอจ้าไป ตับสดๆแล้วครับ ผู้ไทยก็หิวคือกันล่ะ โอ้ย อันนี้นักปราชญ์ครับเป็นนักปราชญ์
แม่นครับนักปราชญ์จากเมืองโค้งซีมูลครับ
โอ้ย
ยังนี่
หัวใจครับตัวนี้
อุ้ย
จะมีหัวใจบ่
เอาไว้ก่อนบ่อยากปาดใจไผ
อะไรก็เอาเนื้อครับอุ้ยเนื้อสดๆเลยครับเนื้อสดๆเนื้อยังสดอยู่ครับพี่น้อง
เออ
คุณ มีดบ่เข้าครับ เพิ่นเ
แดงๆนี่บ่แม่นเนื้องัวนะครับเลือดมือผู้ปาด
ป็นคนไทยนะครับแต่ว่ายามเวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นสิฮ้องเอ้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่นสิว่าโอ้ยก็บ่แม่นนะเพิ่นเอ้อเพิ่นว่าเอ้อเพิ่นแห้ง โอ้
เนื้อดีๆใส่ขี้ไหมครับ
ครับ พี่น้องครับอุ้ยเนื้อสดๆแหละครับเนื้อสดๆติดแต่แมงวันเด้หลายเนาะบ้านเฮาฝนตกใหม่ครับขี้ไก่เพิ่นมาส่งหลาย จำ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่มเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พวกข้าขอซอยจุกันจักบาทเนาะ ครับผมครับผมสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับบ่าวมะครับบ่าวมะผู้เก่า
คือเก่าครับคือเก่าจุยบาทครับจุยบาทอ่ะ
ครับผู้คือเก่า จุจักบาทนะครับโอ้
จูพยาบาลครับหน้าก็พร้อมแล้วครับเอ้า
จุครับ โอ้ยเนี่ยสดๆครับบ่าวมาจุแล้วครับ
ตามคำขอตามคำขอ
บ่าวมะมาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวมาโอ้ย ตักครับ น้ำเปล่าครับ ตักน้ำเปล่าเข้าไปจักเบรกหนึ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวมะมาพอดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ช่วงสุดท้ายคลิปเนาะ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องเด้อ พบกับบ่าวมะคือเก่า
คือเก่า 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 ครับ คือเก่าครับ
ติดตามเพิ่นได้ครับ เพจนี้แหละครับ บ่าวมะมาอีกแล้ว นี่หัวหน้าเพิ่นครับ หัวหน้าเพิ่นกำลังปาดม่วงให้ครับ ตัวนี้ ครับผม พบกับบ่าวมะคือเก่าแหละครับ สนใจสั่งเนื้อเลยนะ เสี่ยเอกนะครับ เออ อย่าลืมครับ
มาเลย
เนื้อเฮา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ